สวัสดีค่ะเด็กๆระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ทุกคนนะคะ วันนี้พบกับครูปาปริชาติแก้วม่วงอีกเช่นเคย เราก็ยังคงศึกษาในรายวิชาสังคมศึกษา ศาสนาและวัฒนธรรมนะคะ สาระภูมิศาสตร์ เราก็จะเห็นได้ว่าเครื่องมือทางภูมิศาสตร์นะคะ มีทั้งแผนที่ แผนที่กายภาพ แผนที่โลก ภาพถ่ายทางอากาศนะคะ แล้วก็ลูกโลก ตรงนี้ก็คือเครื่องมือทางภูมิศาสตร์นั่นเองค่ะ และภาพจากดาวเทียมนะคะ ที่สำรวจนอกโลกค่ะ หนังสือในรายวิชาสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมจะมีอยู่สองแบบนะคะ ก็คือสาระพระพุทธศาสนา อันนี้เป็นชุดที่หนึ่งค่ะ และสาระหน้าที่พลเมือง สาระเศรษฐศาสตร์ สาระภูมิศาสตร์จะอยู่ในสองเล่มนี้ค่ะ เล่มแรกก็คือเป็นแบบเรียนนะคะ แบบเรียนวิชาพระพุทธศาสนา เล่มที่สองก็จะเป็นแบบฝึกหัดวิชาพระพุทธศาสนา และเล่มที่สามก็เป็นแบบเรียนวิชาสังคมศึกษานะคะ เล่มที่สี่ก็คือแบบฝึกหัดวิชาสังคมศึกษาค่ะ ทั้งหมดสี่เล่มนะคะ จะอยู่ในรายวิชาสังคมศึกษานะคะ ซึ่งเวลาสอบกลางภาคนักเรียนจะต้องสอบทั้งหมด สี่ สี่เล่มตรงนี้นะคะ ทบทวนความเข้าใจพื้นที่ในจังหวัดของตนเองนะคะ ปัจจัยที่เกี่ยวกับลักษณะของจังหวัด ปัจจัยแรกก็คือลักษณะทางกายภาพนะ ลักษณะทางกายภาพก็ได้แก่ภูมิประเทศ ภูมิอากาศ ดินแหล่งน้ำ ทรัพยากรพืชพันธุ์ธรรมชาติ แร่ธาตุสัตว์ป่าพวกนี้เป็นทรัพยากรธรรมชาตินะคะ ครูปาทบทวนให้หนูบ่อยๆ เพื่อให้หนูได้จำได้นะคะ ลักษณะทางกายภาพประกอบไปด้วย หนึ่ง ภูมิประเทศ สอง ภูมิอากาศ สาม ทรัพยากรธรรมชาติค่ะ ลักษณะที่สองก็คือลักษณะทางวัฒนธรรม ซึ่งก็ได้แก่วัฒนธรรมทางวัตถุ วัฒนธรรมทางจิตใจนะคะ ลักษณะที่สามคือลักษณะทางสังคมค่ะ สังคมก็คือการปรับตัวให้เข้ากับสิ่งแวดล้อมนะคะ สังคมชาวประมง สังคมชาวเขา สังคมชาวนา เป็นต้นค่ะ ส่วนอันนี้จะเป็นการอธิบายลักษณะ ทางภูมิประเทศนะคะ ก็คือความสูงต่ำของแผ่นดินหรือเปลือกโลกนั่นเองนะคะ โดยเราจะมีแผนที่กายภาพนะคะ แผนที่กายภาพกำหนดให้ สีแดงๆในแผนที่กายภาพคือภูเขาค่ะ สีเหลืองๆส้มๆนะคะ ก็คือที่ดอนนะคะ อ่า แล้วก็สีเขียวๆค่ะ สีเขียวๆก็คือที่ราบและที่ลุ่มนั่นเองนะคะ ส่วนสีฟ้านะคะในแผนที่ก็จะเป็นแหล่งน้ำนะคะ ทั้งแหล่งน้ำเค็มและแหล่งน้ำจืดก็จะเป็นสีฟ้าค่ะ ถ้าอยู่ในแผนที่นะคะ ไปดูบริเวณภูเขาสูงนะคะ สีแดงๆนะคะ ภูมิประเทศก็จะเป็นภูเขาสลับกันไปมาแบบนี้ค่ะ ส่วนภูมิอากาศก็มีความหนาวเย็นนะคะ ต่อไปภูมิประเทศบริเวณที่ดอนค่ะ ที่ดอนนะคะ สภาพอากาศร้อนแห้งแล้งร้อนชื้น เพาะปลูกพืชที่ทนแล้งได้ดีก็คือพืชไร่นะคะ แล้วก็มีการทำฟาร์มปศุสัตว์นะคะ เลี้ยงโคกระบือนั่นเอง ต่อไปภูมิประเทศที่ราบและที่ลุ่มนะคะ ก็จะมีการเพาะปลูกข้าวค่ะ ซึ่งเป็นพืชที่ต้องการน้ำมากนะคะ เป็นพืชเศรษฐกิจด้วยนะคะ ที่ลุ่มนะคะ ที่ลุ่มที่มีน้ำขังตลอดปีหรือบางช่วงนะคะ ก็จะมีการทำบ่อเลี้ยงปลา บ่อเลี้ยงกุ้งนะคะ ฟาร์มปลาฟาร์มกุ้งนั่นเอง ชายฝั่งทะเลค่ะ ก็จะมีการประกอบอาชีพ ประมงนะคะ ประมงน้ำเค็มและบริการนักท่องเที่ยวทางทะเล อย่างในคลิปที่แล้วคุณครูบอกว่าเดี๋ยวจะพาไปศึกษาลักษณะทางกายภาพของจังหวัดชลบุรี เรามาดูเป็นภาคก่อนนะคะ ภาคตะวันออกนะคะ ซึ่งจังหวัดชลบุรีจะอยู่ตรงนี้นะคะ จังหวัดชลบุรีจะอยู่ตรงนี้นั่นเองนะคะ เราไปดูภาคตะวันออกนะคะ ภาคตะวันออกนี่ก็จะมี ลักษณะทางกายภาพมีภูเขาสูงอยู่เหมือนกัน อยู่แถบเทือกเขาสันกำแพงนะคะ แล้วก็บริเวณทิวเขา นะทิวเขาต่างๆ เทือกเขาบรรทัดนี่เป็นเขตแดนระหว่างไทยกับกัมพูชาค่ะ อ่า เราไปดูลักษณะ ต่อไปกันเลยค่ะ นี่คือแผนที่ท่องเที่ยวนะคะ ซึ่งระบุเขตการเดินรถหรือว่าเส้นทางเดินรถของจังหวัดชลบุรีนะคะ อันนี้ก็เป็น แบ่งเขตการปกครองด้วยนะคะ เป็นอำเภอต่างๆ อ่านี่คือเขตการปกครองนะคะอำเภอหนองใหญ่อำเภอบ่อทองเกาะ เกาะจันอำเภอเกาะจันนะคะตอนนั้นเป็นกิ่งอำเภอนะคะตอนนี้เป็นอำเภอแล้วนะคะแล้วก็อำเภอพนัสนิคมนะคะอำเภอบ้านบึงอำเภอเมืองอำเภอเกาะสีชังอำเภอบางละมุงอำเภอสัตหีบค่ะ นะคะอันนี้คือลักษณะแผนที่ที่แบ่งการปกครองมาเป็นอำเภอนะคะอันนี้จะเป็น แผนที่ที่ระบุเส้นทางเดินรถนะคะ ถนนสายหลัก ถนนสายรองนั่นเอง ถนนสายแต่ละสายก็จะมีหมายเลขกำกับนะ สัญลักษณ์ในแผนที่ต่างๆนี้มีประโยชน์นะคะ ไปดูส่วนที่หนึ่งของจังหวัดชลบุรีนะคะ ความเป็นมาของจังหวัดชลบุรี หรือคนทั่วไปเรียกสั้นๆว่าเมืองชลนะคะ ตั้งอยู่ในทิศตะวันออก ภาคตอนออกของไทยนะคะ ริมทะเลด้านฝั่งตะวันออกจะติดอ่าวไทยนะคะ ฝั่งตะวันออกจะติดอ่าวไทย มีทรัพยากรธรรมชาติที่หลากหลาย ทั้งชายฝั่งทะเลหมู่เกาะป่าเขา พื้นที่ป่าชายเลนซึ่งเอื้อต่อการประกอบอาชีพเกษตรกรรม อาชีพประมง และก็ผลิตสินค้าแปรรูปค่ะ โดยเฉพาะแหล่งทรัพยากรธรรมชาติที่มีศักยภาพในการท่องเที่ยว เช่น ชายหาดนี่เลยค่ะ และมีชื่อเสียงด้านเกาะต่างๆที่ดึงดูดนักท่องเที่ยวนะคะ อ่า เขาบอกว่าจังหวัดชลบุรีเป็นเพชรน้ำเอกแห่งบูรพาทิศเลย บูรพาคือตะวันออกนั่นเอง อ่า คำขวัญจังหวัดชลบุรีก็คือทะเลงามข้าวหลามอร่อยอ้อยหวานจักสานดีประเพณีวิ่งควายค่ะ ลักษณะทางกายภาพนะคะ ลักษณะทางกายภาพก็คือที่ตั้งแล้วก็เขตติดต่อของจังหวัดชลบุรีนะคะ ในภาคตะวันออก หรือชายฝั่งทะเลด้านตะวันออกของอ่าวไทย ระยะทางจากกรุงเทพนะคะ ก็จะมีถนนหมายเลข สามสี่ ถนนทางหลวงหมายเลขเจ็ด หรือมอเตอร์เวย์นั่นเองค่ะ อ่า อันนี้คือทางหลวงนะคะ อ่า ทางทิศเหนือจะติดกับจังหวัดฉะเชิงเทรา ทางทิศใต้นะคะ จะติดกับจังหวัดระยอง นี่คือจังหวัดระยองค่ะ ทางทิศเหนือจังหวัดฉะเชิงเทรานะคะ อ่า ทิศตะวันออกติดกับฉะเชิงเทราเหมือนกันค่ะ แล้วก็มาข้างล่างก็จะเป็นจันทบุรีนะคะ ทิศตะวันตกติดกับชายฝั่งทะเลนะคะ ต่อไปเป็นลักษณะภูมิอากาศนะคะ ลักษณะภูมิอากาศโดยทั่วไปไม่ร้อนนะ ร้อนแบบไม่ร้อนจัดนะคะ ฤดูหนาวก็ไม่แห้งแล้งนะคะ มีฝนตกสลับกับแห้งแล้ง บริเวณใกล้ภูเขาจะมีฝนมากกว่าบริเวณทั่วไปนะคะ ไกลชายฝั่งทะเลก็มีฝนตกบ่อยเหมือนกันค่ะ ภูมิอากาศเป็นแบบมรสุมเมืองร้อนนะคะ ขอบคุณที่มาสถานีอุตุนิยมวิทยาชลบุรีค่ะ ขอขอบคุณแหล่งที่มานะคะ ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนะคะ ทรัพยากรน้ำนะคะ น้ำผิวดินก็คือแหล่งน้ำธรรมชาตินั่นเองนะคะ ส่วนใหญ่ก็จะอยู่ทางตอนเหนือในเขตอำเภอพนัสนิคม อำเภอบ่อทองนะคะ เช่นคลองเชิด คลองใหญ่ คลองหลวงเป็นต้นนะคะ ซึ่งก็ได้ไหลไปบรรจบกันที่คลองพานทอง แล้วก็ไหลไปทางทิศตะวันออกบรรจบกันที่แม่น้ำบางปะกงในเขต จังหวัดฉะเชิงเทรานะคะ ต่อไปเขาบอกว่าแหล่งน้ำที่มนุษย์สร้างขึ้นนะคะเนื่องจากชลบุรีไม่มีแหล่งน้ำแม่น้ำขนาดใหญ่ไหลผ่านจึงต้องมีการสร้างแหล่งน้ำเก็บไว้นะคะเช่นอ่างเก็บน้ำบางพระอำเภอศรีราชาเป็นต้นค่ะ ทรัพยากรป่าไม้นะคะป่าไม้โดยทั่วไปของจังหวัดชลบุรีเดิมเป็นป่าดงดิบแล้วก็ป่าเบญจพรรณค่ะส่วนป่าชายเลนน้ำเค็มก็จะมีส่วนน้อยปัจจุบันป่าไม้ถูกทำลายลงมากแล้วค่ะป่าสงวนแห่งชาติยกตัวอย่างนะคะยกยกตัวอย่างป่าที่เป็นป่าที่ยังคงอยู่ตอนนี้ก็คือป่าสงวนแห่งชาติป่าเขาเขียวอยู่ในเขตอำเภอศรีราชาอำเภอบ้านบึงและก็อำเภอเมืองชลบุรีค่ะจะมีสัตว์ป่าที่อาศัยอยู่มากมายนะคะก็ยกตัวอย่างเช่นลูกสมเสร็จนะคะช้างชะนีเสือ กวางเก้งอย่างนี้ค่ะ มาดูแหล่งท่องเที่ยวของจังหวัดชลบุรีบ้างนะคะแหล่งท่องเที่ยวก็จะมีทั้งแหล่งท่องเที่ยวตามธรรมชาตินะคะแหล่งท่องเที่ยวเชิงนิเวศก็คือขึ้นไปดูพื้นที่ที่เป็นพื้นที่ใน ทรัพยากรที่มีนะคะเช่นเขาสามมุกวนอุทยานน้ำตกเขาเจ้าบ่อทองศูนย์ศึกษาธรรมชาติและอนุรักษ์ป่าชายเลนเพื่อการท่องเที่ยวเชิงนิเวศอ่าวทุ่งโปรงแบบนี้ค่ะแล้วก็แหล่งท่องเที่ยวประเภทเป็นเกาะก็จะมีเกาะกลึงบาดาลเกาะล้านเกาะสีชังนะขึ้นชื่อเรื่องด้านการท่องเที่ยวเลยนะคะแหล่งท่องเที่ยวที่มนุษย์สร้างขึ้นมีมากมายเลยค่ะยกตัวอย่างเช่น เกาะลอย ศรีราชาเขาชีจันทร์ปราสาทสัจธรรมค่ะพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวด้วย เรามาลองทำแบบฝึกหัดกันดูนะคะให้หน้าเดียวค่ะหน้าเจ็ดสิบห้าก่อนนะคะ ไปดูการสำรวจลักษณะจังหวัดของตนเองนะคะแบบบันทึกนี้นะคะจังหวัดที่นักเรียนอาศัยอยู่คือจังหวัดอะไรคะ จังหวัดชลบุรีค่ะมีเขตติดต่อกับจังหวัดใดบ้าง เขตติดต่อกับจังหวัดฉะเชิงเทราจังหวัดระยอง มีลักษณะทางกายภาพเป็นอย่างไร ลักษณะภูมิประเทศก็เป็นภูมิประเทศครบทั้งภูเขาที่ดอนที่ราบแล้วก็ชายฝั่งทะเลเลยนะคะชลบุรีเราภูมิอากาศค่ะร้อนชื้นนะคะแหล่งน้ำสำคัญก็เช่นคลองเชิดคลองใหญ่คลองหลวงนะคะ พืชพันธุ์ธรรมชาติก็เช่นป่าไผ่ป่าโกงกางค่ะ ป่า ที่อยู่ในป่าเขาเขียวป่าเบญจพรรณป่าดงดิบพวกนี้นะคะ สัตว์ป่าล่ะคะอ่าสมเสร็จละมั่งช้างเสืออันนี้ยกตัวอย่างนะคะ ต่อไปข้อสี่ลักษณะทางวัฒนธรรมเป็นยังไงบ้าง เป็นอย่างไรก็เป็นวัฒนธรรมก็คือผู้คนส่วนใหญ่นับถือพระพุทธศาสนานั่นเองค่ะ ข้อห้านะคะลักษณะทางสังคมนะคะมีทั้งสังคมชาวประมงอ่าแล้วก็พนักงานบริษัทอุตสาหกรรมค่ะ จังหวัดชลบุรีก็ขึ้นชื่อเรื่องอ่าการที่มีโรงงานอุตสาหกรรมมากมายเลยค่ะ เพราะว่าเป็นเขตที่มีท่าเรือมากนะคะ ท่าเรือเดินทางส่งสินค้าทางเรือนะคะ ต่อไปข้อหกการศึกษาเกี่ยวกับลักษณะทางกายภาพของจังหวัดก่อให้เกิดผลดีต่อนักเรียนอย่างไร ทำให้เข้าใจลักษณะทางกายภาพของจังหวัดและปรับตัวให้เข้าอยู่กับพื้นที่ของจังหวัดได้อย่างเหมาะสมนั่นเองค่ะ จบแล้วนะคะสำหรับคลิปวันนี้นะคะคุณครูขอนำเสนอเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ เด็กๆรักษาสุขภาพด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ